สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันรอบๆตลาดไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามหาคนใช้ล้อ Giant กันจริงๆดีกว่าว่าเสียงตอบรับว่าใช้แล้วเป็นไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นวันนี้นิวมีเกมมาให้เล่นด้วยก่อนที่จะได้รับเสื้อกันไปอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เราจะเอาเสื้อมาแจกสำหรับคนที่ทายคำถามถูกก็รับเสื้อตัวใหม่กันไปเลยออกจากเตาร้อนๆพูดแล้วก็เราไปตามหากันเลยดีกว่าครับไปครับ มาแล้ววันนี้เราก็เจอเจ้าของรถกันแล้วนะครับที่ใส่ล้อตามหามาตั้งนานก็เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาเลยดีกว่าว่าใช้จริงเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามีเกมอย่างที่บอกว่าเอาให้พี่เขาเล่นกันว่าทายการรับประกันแล้วก็ทายถูกรับเสื้อไปเลยป่ะวัยรุ่นกลุ่มข้างหลังนี่เลยโอ้โหมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปีครับทีมงานสอสิริโชคเชียงใหม่ครับผม
โอ้โหมาไกลแท้ รถที่ใช้อยู่เป็นรุ่นอะไรเนี่ย
เป็นรีโวครับพี่
เป็นรีโวใช้มานานยัง
ใช่ รีโวก็โอ้ตัวนี้ประมาณสี่ปีแล้วนะพี่
แล้วใช้มาพร้อมรถเลยปะ
โอ้ตั้งแต่ออกออกรถมาก็ใส่ Lenso เลยครับพี่
นิดโอ้โหใจรักขอบคุณมากครับโอ้โห ปกติขนอะไร
ช่วงนี้ก็ขนสตรอเบอรี่ครับพี่
ตอนนี้ ขนสตรอเบอรี่
ใช่
เป็นวิ่งทีกี่ชั่วโมง
แปดชั่วโมงพี่
มีจอดพักบ้างไหม
โอ้แทบแทบไม่ได้จอดครับจอดก็แค่เติมน้ำมันนะแปดชั่วโมงเองเขาเขาจำกัดเวลาไง
จอด รีวิวจากผู้ใช้งานจริงหน่อย
ระบายความร้อนได้ดีนะพี่สำหรับบนเขานะทางทางเรียบก็ได้ดีนะไม่ไม่ขี้ร้อนเหมือนกระทะนะพี่
อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็แบบรูปรูปทรงก็สวยไงดูแบบเป็นก้านเงี้ยไม่เหมือนแบบกระทะกระทะถ้าเป็นกระทะก็แบบไม่มีรูปทรงฉกเฉี่ยวแบบนี้
อ่า อ่าโอ้โห
ใช่
แหมจ้างมารีวิวเองดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้พี่ปิช่วงล่างคันนี้ทำไงบ้าง
ช่วงล่างคันนี้ก็จะออกแบบใส่ย่อหน่อยนะพี่ จะทำที่อู่ช่างรามนะพี่อู่ช่างรามทางเหนือ
อ่านี่เหรอ
ใช่
อยู่เขาอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เขาอยู่เชียงใหม่เหมือนกันพี่เขาอยู่บ่อหลวงคันนี้ช่างคนนี้คือแบบบอลคัสซีเจาะหูหน้าจบจบที่คนนี้เลย
อ่า อ่า
ตัดต่อเพลาอะไรได้หมดเลยพี่
อันนี้แหนบกี่แผ่นอ่ะ
อันนี้แหนบทั้งหมดนี่มันจะเป็นแหนบผสมนะพี่ยี่
อ่า
ยี่สิบมิลสิบสี่มิลสิบหกมิลอะผสมกัน
เอ
ใช่
อ
แล้วก็จะมีมันจะเชื่อมนะพี่
อ่า
เชื่อมนี่ก็จะแบบรับน้ำหนักได้ดีกว่า เราไม่ต้องใส่แหนบสิบล้อก็ได้ไงพี่
อ่า
แล้วมันจะแข็งกว่าแหนบเดิมไง
อ่า
ใช่มันจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าก็ทรงมันก็จะประมาณประมาณนี้พี่ประมาณสาม สามนิ้วสอด
อ้าวแล้วขนลงไปมันไม่เตี้ยไปกว่าไม่ไม่ไม่เตี้ยไปกว่านี้
ลงลงมาพี่แต่ไม่นั่งไม่นั่งเผาด้วยนะทรงนะใช่มันก็ถ้าสี่ตันมันก็จะเหลือประมาณนิ้วเดียวไม่โคตรสูงเลยเพราะช่างเขาก็กล่าวไว้แล้วไงพี่จบมาหลายคันละอันนี้จะเป็นสายย่อแบบล้อล้นหน่อยนะ
อ๋อมันไม่นั่งเพลา อืม อืม อ่ะ
ใช่
ล้อล้นๆหน่อย
ใช่ล้อล้นๆหน่อย
นี่
ดูรูปทรงก็เข้ากับแม็กเลนโซ่เลยพี่
โอ้โห
ใช่
วันนี้นิวมีเกมมาให้เล่น อยากรู้ว่าล้อเลนโซ่ที่ใช้อยู่เนี่ย รับประกันยังไงทายถูกรับเสื้อไปเลย
เอผมได้ยินในเพจที่เขาโพสต์กันนะ
อ่า
เห็นเขาบอกว่ารับประกันแค่ตัวแม็กนี่สิบปีนะแล้วก็สีนี่สองปีนะ
เอา เฮ้ย
ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า
เอ้ยโอ้โหคุณแม่ง เอฟ ซี ตัวจริงว่ะเดี๋ยวไปหยิบเสื้อให้เลยเดี๋ยวไปหยิบเสื้อให้เลยแป๊บนึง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 หยิบให้เลยจริงๆเรียวๆเลย
โอ้ ครับผม
นี่ได้มาแล้วเสื้อ มาแล้ว เอาไปเลยรับเลยรับเลยให้จริงๆให้จริงๆก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้สำหรับคลิปหน้านี้จะไปที่ไหนหรือว่าตลาดไหนก็อย่าลืมมาร่วมตอบคำถามมาจอยกันทายถูกก็รับเสื้อกันไปเลยนะครับเสื้อสวยๆจาก
ครับขอบคุณครับพี่
Lenso เพิ่งออกจากเตาร้อนๆและฝากการรับประกันล้อบรรทุกหนัก Lenso Giant ไว้ด้วยนะครับโครงสร้าง สิบ ปีสี สอง ปีนะครับมียอดขายมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คันเจอกันอีกทีคลิปหน้าอย่าลืมย้ำน็อตทุกการเดินทางด้วยนะครับบ๊ายบาย